วันนี้จะมีของอร่อยๆมากมายที่PaRaRa แน่นอน เพราะเรามี challenge 100 ชั้นที่หน้าจอของพวกเธอ มันจะต้องตลกตื่นเต้นและน่าสนุกสุดๆ อย่าเพิ่งไปไหนพวกเธอจะได้ไม่พลาดอะไรสนุกๆ มีเยลลี่ลูกตากี่อันเนี่ย ทำไมเยอะมากเลย ส่วนฉันได้แค่ลูกตาอันเดียวเอง แล้วมันไม่ตลกสักนิด มันไม่ตลกเลยนะ เอานี่ไป ถึงมันจะมีแค่อันเดียวแต่ก็อร่อยสุดๆ ฉันว่ามีล่าอารมณ์ไม่ดีละ ฉันว่าการแกล้งของฉันทำให้เธออารมณ์ดีขึ้น หวังว่ามันดูไม่โหดร้ายเกินไปนะสำหรับเธอ แต่ฉันว่ามันตลกเป็นบ้าเลย เมล่า ดูสิว่าฉันทำอะไรลงไป มันเจ็บมาก ตาของฉันมันหลุดออกมาแล้ว อะไรกัน โอ้ยตาย มันสยองสุดๆ เอามันออกไปจากฉัน พวกเธอทำอะไรกัน อ๋อ ฉันหายใจไม่ออก เมล่า เธอเพิ่งทำให้จูลี่ติดคอ เธอหายใจไม่ออกแล้ว โอ้ยยัม นี่มันอร่อยจังเลย อ๋อ แต่ลูกตามาจากไหนกัน น่าขยะแขยงสุดๆเลย หลังจากการแกล้งบ้าๆการกินลูกเยลลี่อร่อยๆน่าจะเป็นสิ่งที่ฉันต้องการ
Okay.
เห็นด้วย ฉันก็อยากกินขนมของฉันแล้ว ดูสิว่าลูกตาของฉันมันใหญ่แค่ไหน อเล็กซ์ นายรออะไรอยู่ล่ะ เดี๋ยวจะให้ฉันกินของนายแทน ไม่ล่ะ ฉันจัดการของฉันได้ ทำไมไม่แบ่งให้ฉันบ้างล่ะ งั้นแบ่งให้ฉันด้วยนะ เราเป็นเพื่อนกัน สาวๆไม่ต้องพยายามหรอก ฉันจะไม่ให้ใครอะไรทั้งนั้น เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันเห็นทุกอย่างรอบตัวเลย อเล็กซ์หลายตา ทำไมทุกคนถึงได้ขนมเยอะจัง แต่ฉันได้ช็อกโกแลตทวิกส์แค่อันเดียวเอง หวังว่าอย่างนั้นมันต้องอร่อยมากๆฉันไม่ใช่ถังขยะนะเลิกทิ้งใส่ฉันได้แล้ว เธอคร่ำครวญอะไรนักหนา เธอทำตัวเป็นเด็กผู้หญิงตัวน้อยๆไม่ได้ ฉันมีความคิดดีๆแล้ว ที่จะแบ่งช็อกโกแลตเป็นหลายๆชิ้น เลื่อยไฟฟ้าจะช่วยฉันได้ หวังว่าอเล็กซ์จะไม่ร้องไห้อีกนะ เอานี่ไปทวิกส์ อย่าตัดพวกเราด้วยเลื่อยไฟฟ้านะ พวกเธอไม่จำเป็นเลื่อยไฟฟ้าสำหรับช็อกโกแลตเท่านั้น นี่มันน่ากินมากเลย โอ้ให้ตาย นี่มันคือทวิกซ์ที่อร่อยที่สุดเลย ถึงตาฉันกินช็อกโกแลตแล้ว แต่ก่อนอื่นต้องเอาห่อออกก่อน ตอนนี้ก็เริ่มกินได้ ดีจัง ดีมากๆเลย แต่ยังขาดอะไรไปบางอย่าง เธอรู้ไหมว่าช็อกโกแลตควรกินคู่กับอะไร นมยังไงล่ะ ทำไมทุกอย่างถึงมาโดนหน้าฉันตลอดเลย ฉันรู้แล้วมันต้องอร่อยสุดๆ ช็อกโกแลตทวิสต์กับนม สวรรค์ของคนชอบกินช็อกโกแลตเลย นี่แหละลงตัวสุดๆ นมกับช็อกโกแลต ฉันไม่อยากให้ช็อกโกแลตหมดเลย แล้วเธอรออะไรอยู่ล่ะ อเล็กซ์ เธอน่าจะเริ่มกินได้แล้วนะ
Okay.
ฉันเพิ่งนึกอะไรดีๆออก แน่นอน ว่าช็อกโกแลตเฉยๆมันก็อร่อย แต่มันน่าเบื่อเกินไป มาสร้างตึกสูงๆกันเถอะ มันเจ๋งกว่าเยอะเลย นูเทลล่าจะเป็นกาวที่เยี่ยมไปเลย ว้าว อเล็กซ์ เราไม่รู้มาก่อนเลยว่าเธอสร้างตึกได้ แน่นอน ฉันทำได้มากกว่านี้อีก ฉันหวังว่าตึกมันจะทำลายสถิติอะไรสักอย่างนะ ฉันอยากให้ทุกคนได้รู้เกี่ยวกับมัน แต่มันน่ากินมากเลย เรามากินกันดีกว่า พวกเธอทำอะไรนะตึกกำลังสั่นเธอทำมันล้มแล้ว อเล็กซ์ พวกเราขอโทษนะ แต่ช็อกโกแลตมันอร่อยเกินห้ามใจ ไม่เป็นไร หมวกกันน็อกช่วยฉันได้ แต่ก็ช่างตึกมันเถอะ ว้าว มันฝรั่งทอดกรอบมาเป็นภูเขาเลย และทั้งหมดนี้เป็นของฉัน ใช่ เธอได้เยอะมาก แต่ฉันได้แค่อันเล็กกระจิดเดียวเอง ฉันแทบจะมองไม่เห็นมันด้วยซ้ำ แต่ถ้ามีแว่นขยายน่าจะช่วยได้
Nice.
จริงๆมันดูน่ากินมากเลย ฉันว่ามันต้องอร่อยมากแน่ๆ เรามาทดสอบดูกันเถอะ อร่อย แต่มันเล็กแบบเล็กมากๆเลย อเล็กซ์ตาเธอแล้ว ในที่สุดฉันกำลังหิวพอดี ใครเขาปิดกระป๋องกันแบบนี้นะ ไม่มีใครเปิดได้แน่ๆถ้าไม่มีตัวช่วยพิเศษแบบนี้ ตอนนี้ก็เปิดได้แล้ว ฉันจะแสดงให้ทุกคนดู และพวกเธอจะได้เรียนรู้วิธีกินมัน งะ อร่อย ใช่ มันฝรั่งทอดกรอบพวกนี้มันล่อตาล่อใจสุดๆเลย และในที่สุดก็ถึงตาฉันแล้ว ย้ำย้ำ โอ๊ย หยุดนะ มันเจ็บ โทษที แต่ฉันทำอะไรไม่ได้แล้ว ขนมพวกนี้มันดีมาก หยุด แล้วหมวกกันน็อกจะช่วยฉันได้ ฉันแทบไม่รู้สึกอะไรเลย และฉันจะสอนบทเรียนให้เธอได้รู้ สิ่งที่เราต้องทำก็แค่ถล่มตึกมันฝรั่งทอดกรอบด้วยรสนี้ มันอร่อย แต่มันหนักมากเลย ไม่เอาบรอกโคลี เม็ดประหลาดประหลาดนี่คืออะไร และรสชาติมันก็ ชวนอ้วกสุดๆ แต่ฉันว่าฉันรู้แล้วต้องทำยังไงกับมันดี ถ้าฉันปลูกมันและดูแลมัน มันก็จะงอกมาเป็นอะไรอร่อยๆ เธอปลูกแต่พวกเราทรมาน เลิกคำควรนะ แล้วนานแค่ไหนที่ฉันต้องรอให้มันโตนะ โตสักทีสิ โต แล้วเธอรออะไรอยู่ล่ะ ถึงเวลาที่เธอต้องจัดการกับบรอกโคลีของเธอแล้ว กลิ่นเหม็นเขียวของมันทำให้ฉันอยากอ้วก เหมือนมีใบหญ้าอยู่ในปากของฉันเลย ในปากของฉัน กลิ่นมันแย่สุดๆ ฉันต้องดื่มอะไรสักหน่อยแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ฉันแค่ต้องการน้ำให้ต้นไม้ของฉัน
What?
โอ้พวกเธอ มีบางอย่างกำลังเกิดขึ้น มันกำลังสั่น หวังว่ามันปลอดภัยนะ จูลี่ เธอปลูกบรอกโคลีให้ตัวเอง ใช่ มันงอกออกมาแล้วล่ะ ตอนนี้เธอก็ต้องกินมัน เอาให้ตาย ไม่จริง เป็นไงบ้าง อร่อยไหม ไม่ ไม่เลย เหม็นเขียวสุดๆ แล้วก็หยุดหัวเราะได้แล้ว มิล่าตาเธอแล้ว ไม่ ฉันไม่อยากกินบรอกโคลีอันมหึมานี่ บางทีก็แค่เอามันทิ้งไปสิ ดูนั่นสิมิกกี้เมาส์ ไหน พวกเธอนี่เซ่อจริงๆ ตอนนี้เราต้องรีบโยนบรอกโคลีทิ้งไป หยุด เธอคิดว่าตัวเองฉลาดที่สุดเหรอ ไม่หรอก ฉันจะรับบรอกโคลีทั้งหมดไว้ ฉันกินหมดแล้ว และนี่คือส่วนที่เธอโยนทิ้งไป ฉันนึกว่าเราเป็นเพื่อนกันซะอีก เพื่อนไม่โกงกันหรอก ดังนั้นกินให้อร่อยนะ ฮ่าฮ่าฮ่า เพื่อจะได้ไม่พลาด challenge สนุกๆอย่าลืมกด subscribe ช่อง PaRaRa ที่นี่มีแต่ความสนุก